ตามความเชื่อครุฑเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่มีพลานุภาพและพละกำลังมหาศาลแข็งแรงสามารถบินได้รวดเร็วทั้งยังมีสติปัญญาเฉียบแหลมเฉลียวฉลาดอ่อนน้อมถ่อมตนและมีสัมมาคารวะน่าสรรเสริญและยังเป็นสัตว์กายสิทธิ์ที่ไม่มีผู้ใดสามารถฆ่าให้ตายได้มีอายุยืนเสมือนว่าเป็นอมตะ นับเป็นเรื่องลี้ลับ ที่คนพยายามค้นคว้าและเสาะแสวงหาที่มาแห่งพลังอำนาจดังกล่าว จนเกิดการสร้างเครื่องรางของขลังต่างๆขึ้นพลังอำนาจพญาครุฑสามารถจำแนกได้ถึงแปดประการโดยนับเอาอำนาจหลักๆได้ดังนี้คือ หนึ่ง เป็นมหาอำนาจอันยิ่งใหญ่ เป็นสิทธิอำนาจอันเฉียบขาด สอง สามารถลบล้างอาถรรพ์และคุณไสยทั้งปวงภูตผีปีศาจกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ สาม เป็นสื่อนำความเจริญรุ่งเรือง ยศถาบรรดาศักดิ์มาสู่ชีวิตและหน้าที่การงาน สี่ ปกป้องคุ้มครองป้องกันภัยเป็นคงกระพัน ห้า ชักนำมาซึ่งความเมตตาและเป็นนิยม หก นำมาซึ่งความร่มเย็นเป็นสุข เจ็ด ทำมาค้าขายดีและเป็นสื่อนำโชคลาภนานาประการ แปด สัตว์ร้ายเขี้ยวงาสารพัดงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษไม่กล้ากล้ำกลายเข้าใกล้ เพราะเกรงตบะบารมีขององค์พญาครุฑเป็นที่สุด จากพลังอำนาจที่กล่าวไปทั้งแปดข้อคงไม่แปลกที่มีผู้คนสนใจจะหาเครื่องรางเกี่ยวกับครุฑมาไว้บูชากัน อำนาจพญาครุฑยังมีมากกว่านี้อีกมากแล้วแต่ท่านใดจะรู้จักใช้ ในตำราทางไสยเวทพุทธาคมมีทั้งการใช้ยันครุฑให้ผลดีทางคงกระพันชาตรี มีณพญาครุฑใช้ลงตบเข้าหน้าผากเป็นคงกระพันชาตรีกันเขี้ยวงาสรพิษได้ ทั้งนี้ณพญาครุฑเมื่อได้ประสิทธิ์ลงไปยังตัวคนผู้ใดแล้วยังสามารถทรหดอดทนเดินไกลไม่เหนื่อยเป็นวิชาตัวเบาชั้นยอดและเป็นเมตตามหานิยมชั้นสูงอีกด้วย ยังมีคาถาพญาครุฑ ซึ่งเมื่อกล่าวพระคาถานี้งูพิษรวมไปถึงตะขาบแมงป่องและสัตว์ร้ายต่างๆทั้งหลายจะหลบหนีไปสิ้นโดยพระคาถาพญาครุฑท่านว่าดังนี้ โอมพญาครุฑจะเห็นผลหลีกไปให้พ้นพญาหนจะเดินทางเคาะงอเคาะงอ ก่อนว่าพระคาถานี้ ให้นมัสการพระรัตนตรัยเสียก่อนด้วยนะโมสามจบและท่องพระคาถานี้ก่อนออกเดินทาง ตั้งสติส่งจิตไปถึงพญาครุฑจะปลอดภัยทุกประการ ช่วงหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไปชมเครื่องรางที่เกี่ยวกับครุฑกัน ห้ามพลาดนะครับ